ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวดมหาจักรพรรดิสามจบ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
อันที่สองเนี่ย
สี่สามศูนย์ครับ
เทพควา ข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ฉัตรโลหะห้าชั้น
ฉัตรโลหะห้าชั้น
พร้อมโคมไฟคริสตัล
พร้อมโคมไฟคริสตัล
เพื่อถวายรอยพระพุทธบาท
เพื่อถวายรอยพระพุทธบาท
ของพระพุทธกัสสปะ
ของพระพุทธกัสสปะ
และสมเด็จพระสมณโคดม
และสมเด็จพระสมณโคดม
ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันมีสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐม
อันมีสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐม
บรมจักรพรรดิ
บรมจักรพรรดิ
พุทธมหาราชา
พุทธมหาราชา
ทรงเป็นประธาน
ทรงเป็นประธาน
รับฉัตร ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมถวาย
น้อมถวาย
พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขออุทิศกุศลผลบุญนี้
และขออุทิศกุศลผลบุญนี้
ไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
วิญญาณทั้งหลาย
วิญญาณทั้งหลาย
เทพยดาอารักษ์ทั้งหลาย
เทพยดาอารักษ์ทั้งหลาย
ขออำนาจแห่งรอยพระพุทธบาท
ขออำนาจแห่งรอยพระพุทธบาท
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
คุ้มครองป้องกัน
คุ้มครองป้องกัน
วีรบุรุษ
วีรบุรุษ
วีรกษัตริย์
วีรกษัตริย์
วีรสตรี
วีรสตรี
บุคคลทั้งหลาย
บุคคลทั้งหลาย
ที่ทำคุณประโยชน์
ที่ทำคุณประโยชน์
คุณงามความดี
คุณงามความดี
ให้แก่ประเทศชาติ
ให้แก่ประเทศชาติ
และขออุทิศกุศลถวาย
และขออุทิศกุศลถวาย
พระพุทธไทยสวรรค์วรคุณ หลวงพ่อหวน พระพุทธไทยสวรรค์ ขอได้รับ อานิสงส์ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขอถวาย วิมานแก้ว ไว้ณสถานที่แห่งนี้
ไว้ณสถานที่แห่งนี้
ไปตราบชั่วกาลประวัติศาสตร์
ตราบชั่วกาลประวัติศาสตร์
อ้าวสพเพ
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังวลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
พุทธังกำลังกล้า
พุทธังกำลังกล้า
ธัมมังกำลังแรง
ธัมมังกำลังแรง
สังฆังกำลังแรง
สังฆังกำลังแรง
ด้วยฤทธิ์แห่งพระกำลัง
ด้วยฤทธิ์แห่งพระกำลัง
ขออัญเชิญพระปัจเจก
ขออัญเชิญพระปัจเจก
มาช่วยเสกพระอรหันต์
มาช่วยเสกพระอรหันต์
ให้เป็นวิมานแก้ว
ให้เป็นวิมานแก้ว
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
พระโสดา
พระโสดา
สกิทาคา
สกิทาคา
อนาคา
อนาคา
อรหันต์ พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
ทุกทุกพระองค์
ทุกทุกพระองค์
ด้วยเสียงละเก้า
ด้วยเสียงละเก้า
พุทธังอธิษฐามิ
พุทธังอธิษฐามิ
ธัมมังอธิษฐามิ
ธัมมังอธิษฐามิ
สังฆังอธิษฐามิ
สังฆังอธิษฐามิ
ขอการอธิษฐาน
ขอการอธิษฐาน
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ต่อเบื้องหน้า
ต่อเบื้องหน้า
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
ของพระพุทธกัสสปะ
ของพระพุทธกัสสปะ
และพระโคตมะ
และพระโคตมะ
จงสำเร็จผล
จงสำเร็จผล
สำเร็จผล
สำเร็จผล
ขอให้บุญนี้
ขอให้บุญนี้
ติดจิตติดใจ
ติดจิตติดใจ
ไปทั่วกาลปวสาน
ไปทั่วกาลปวสาน
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
อโรคยา
อโรคยา
ปรมาลาภา
ปรมาลาภา
สันตุถี
สันตุถี
ปรมังธนัง
ปรมังธนัง
วิสาสา
วิสาสา
ปรมายาติ
ปรมายาติ
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุญญัง
ปรมังสุญญัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
ไหว้พระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ไปไป
นะ